มาดูทางด้าน บิล เกตส์ ผู้ก่อตั้ง Microsoft เชื่อว่าต่อไปมนุษย์ออฟฟิศทั้งหลายนั้นจะย้ายเข้าไปประชุมอยู่บน Metaverse ภายในระยะเวลา สองถึงสาม ปีนับจากนี้ไป นับตั้งแต่วันที่ Mark Zuckerberg นะครับได้เปิดประตูให้เราทุกคนได้รู้จักกับ Metaverse ในโลกเสมือนจริงที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของมนุษย์ในอนาคต เรื่องราวของโลกแห่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ถูกจับตามองและอยู่ในกระแสตลอดเวลา ซึ่ง บิล เกตส์ ก็เป็นหนึ่งในคนที่จับตามองด้วยความสนใจ และได้เขียนถึงไว้ในโพสต์ส่งท้ายปีในบล็อกส่วนตัวเอาไว้อย่างน่าสนใจ การเปลี่ยนแปลงนี้เราจะเห็นได้ชัดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ก่อนที่จะทำนายต่อว่าการทำงานในรูปแบบนี้นั้นจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้คนเข้าไปอยู่ในโลก Metaverse กันมากยิ่งขึ้น แต่การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนั้นจะกลายเป็นความจริงได้นั้นจะต้องใช้เวลาและความต้องการจากผู้ใช้และผู้จ้าง ซึ่งอาจจะต้องเริ่มจากบริษัทเทคยักษ์ใหญ่อย่าง Meta และแพลตฟอร์มเก่งๆ อย่าง Roblox หรือ Minecraft ของ Microsoft เอง ที่จะต้องพัฒนาโลกเสมือนที่จะกลายเป็น Metaverse